รถเจ้าของคนเดียวราคานี้ถูกที่สุดนี่คือสภาพห้องเครื่องเดิมๆรถยังไม่ทันล้างครับเบาะหนังแท้สีดำปรับไฟฟ้าครับภายในสีดำพวงมาลัย multi หลังคา panoramic sunroof ครับตัวนี้ตัวท็อปนี่ครับ plug-in อยู่ครบทุกชิ้น GLC 300 AMG ปี 2021 คันนี้เลขไมล์ 140,000 โล ราคาวันนี้เพียง 1,190,000 บาทรถคันนี้เข้าตรวจเช็คที่ศูนย์ตลอดรถเจ้าของคนเดียวราคานี้ถูกที่สุดในตลาดแน่นอนผมรับประกันมาชมกันครับเดินทางเข้ามาวันนี้ดูฮะนี่คือสภาพห้องเครื่องเดิมๆรถยังไม่ทันล้างครับโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมๆน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยขยับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุดอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานครับนี่ฮะโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทั้งคันมาดูด้านหน้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คู่ LED ครับ GLC 300e AMG รุ่นท็อปครับล้อแม็ก R20 ครับ AMG สวยๆเลยด้านข้างชุดแต่งมีบันไดข้างราว rack หลังคากระจกมองข้างไฟเลี้ยว LED ประตู keyless เปิดไปดูภายในเบาะหนังแท้สีดำปรับไฟฟ้าครับภายในสีดำพวงมาลัย multi เกียร์ paddle shift เลขไมล์140,000จอ navi แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม push start กระจกออโต้ center lock พับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังครับนี่ครับช่องแอร์แยกซ้ายขวาครับผ้าแขนตรงกลางมีให้หลังคา panoramic sunroof ครับตัวนี้ตัวท็อป AMG เปิดใช้งานได้ปกติครับรถสวยมากๆเข้าตรวจเช็คตลอดครับด้านท้ายไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนครับเซ็นเซอร์รอบคันกล้องมองถอยหลังเปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนี่ครับ plug-in อยู่ครบทุกชิ้นฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าครับปี 2021 ครับ GLC 300e AMG 1,190,000 ยังไม่พอรถคันนี้เรารับประกันหลังการขายซ่อมศูนย์อีก 2 ปี 70,000 โลแพนด้าสปีดศรีนครินทร์